สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวฟังก์ชัน ใหม่ของ kyokoa นะครับ ซึ่งมีมาสักพักแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาทำรีวิวให้ ว่ามีคนอยากใช้นะ แต่ใช้ไม่เป็น เดี๋ยวผมมาสอนใช้นะครับ โอเค ขั้นแรกเชิญบอท kyokoa นะ เหมือนเดิม เดี๋ยวทิ้งลิงก์เชิญไว้ให้ใต้คลิป โอเคครับ ขั้นแรกเข้ามานะ อย่าลืมให้ยศบอทอะไรให้เรียบร้อย โอเค ขั้นแรกสร้างห้องมาก่อน เราจะใช้เป็นระบบฝากบอก อ่ะ สร้างห้องฝากบอกมาก่อน จะมีสามห้องประมาณนี้ ห้องฝากบอกแล้วก็ห้องคู่มือ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ห้องคู่มือไม่ต้องสร้างก็ได้ แต่ถ้าใครแบบอยากให้คนอื่นรู้วิธีใช้หรือแบบคนอื่นดิสเยอะๆ คนอื่นไม่รู้วิธีใช้ก็ห้องคู่มือมีไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ ห้อง log สำหรับเช็ค log นะครับ เช็ค log คนฝากบอกกันนะ โอเค ขั้นแรกนะครับ วิธีใช้ ทับนะครับ แล้วก็ตั้งค่าข้อความฝากบอก แล้วก็เลือกห้องที่เราจะ ให้มันฝากบอกนะครับ ผมทำเป็นห้องฝากบอก ผมก็เลือกห้องนี้แล้วกัน โอเค ห้อง log นะ ผม อันนี้เป็นห้อง log โอเค แล้วก็เลือกห้อง log ที่เราทำไว้นะครับ ห้องคู่มือ แล้วก็เลือกห้องคู่มือที่เราทำไว้นะ โอเค ปึ๊บ จากนั้นจะขึ้นเป็นหน้าต่างอย่างเงี้ย ให้เราตั้งค่ามา ลิงก์ จี เอ เอฟ ก็คือเราเอาภาพคลิปของเรามาใส่ได้เลยครับ ก็ของผมมีอันนี้ผมก็มาใส่ อันนี้เป็นสีนะครับ เป็น สี embed สีปุ่มนะครับ ก็ไปเอาโค้ดสีมาใส่ได้ แต่ผมไม่ตั้งค่าแล้วกัน โอเค ตรงนี้เป็น อ่า ตรงนี้แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่า มันจะได้ระบุ เอ้ย ไม่ใช่ ในห้องฝากบอกอะ ตอนเราฝากบอกมันจะขึ้นบอกนะว่าเราฝากบอกว่าอะไรบ้าง นะครับ แนะนำให้ใส่นะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกัน โอเค ก็อันนี้นะ อ่ะ โอเคครับ ก็เรียบร้อย แล้วก็กดส่งไป ปึ๊บ อันนี้ก็เรียบร้อยละ โอเค ทีนี้ แล้วก็กดโพสต์วิธีใช้ แล้วคู่มือก็จะมาโผล่ในห้องนี้ อันนี้ก็คือวิธีการใช้ มาโผล่ในห้องคู่มือเรียบร้อยละ ทีนี้ต่อไปวิธีการฝากบอกนะครับ โอเค พิมพ์ทับ อันนี้เหมือนกัน หาได้ในบอท kyokoa พิมพ์ทับแล้วฝากบอกนะครับ เลื่อนหาหรือพิมพ์หาก็ได้ ปึ๊บ ฝากบอก เราจะฝากบอกใคร อ่า ผมจะฝากบอกคนนี้ ริวนัท โอเค ผมจะฝากบอกไปว่า สวัสดี แล้วก็อันนี้เป็นคำใบ้นะครับ คำใบ้แบบว่า ก็คือถ้าเราฝากบอกใครเนี่ย มันจะไม่บอกนะว่าบอทอ่ะจะไม่ระบุนะว่าใครฝากบอก ก็คือจะส่งไปแต่ข้อความ เราสามารถใบ้ได้นะว่าแบบ เออ ใบ้ได้ว่า เออ เราเป็นใคร เราอะไรยังไงอะไรอย่างงี้นะครับ ผมก็จะใบ้ไปว่าไม่บอกแล้วกัน โอเค ทีนี้ผมก็จะส่งไปปุ๊บ โอเค ทีนี้บอท ส่งข้อความไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ตอบปุ่มตอบกลับไม่ต้องมาสนใจนะ ก็เดี๋ยวผมรอเขาตอบกลับมานะครับ เดี๋ยวผมเอามุมมองคนตอบกลับให้ดูนะ โอเคครับ ตอนนี้เขาก็ตอบกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มุมมองตอนเขาตอบกลับมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะเขาตอบกลับมานะ เราก็จะรู้นะว่า เออ เขาตอบกลับมานะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ โอเค นี่คือข้อความที่เขาตอบกลับมาครับ ครับ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวผมก็มุมมองคนที่ถูกฝากบอกไปก็เอาให้ดูเรียบร้อยแล้วครับสำหรับบอทฝากบอกวันนี้นะฮะข้อความฝากบอกฟังก์ชันมีประมาณนี้ครับ ไปลองเล่นกันได้ ขอบคุณครับ